ครับพบกับ PC AUTO TECH THAILAND นะครับวันนี้ก็มีหัวฉีดนะครับฟอร์ด 2.2 นะครับเป็นตัวหัวฉีดเปโซเนาะตัวนี้นะครับก็มีเข้ามาซ่อมนะครับผมโอเควันนี้เราก็ทำการนะครับวัดระยะยกวัด set zero อะไรต่างๆนะครับก็ calibration calibrate นะครับผมก็วัดแผ่น shim ก็มีแผ่น shim ก็มีอยู่หลายขนาดนะครับผมมีหลายขนาดมี shim ล่างมี shim บนนะครับตอนนี้เราก็ซ่อมเสร็จแล้วหนึ่งหัวแล้วเราก็ขึ้นแท่นหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ก็ดูค่านะครับ warm นะครับไหลกลับEMO ค่านี้ไม่ผ่านนะเดี๋ยวเราก็ทำการแก้ไขนะครับก็ดูค่าเดินเบาสิ เดินเบาก็เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดนะครับก็ หัวฉีดรุ่นนี้นะครับก็ซ่อมค่อนข้างจะซ่อมยากนิดนึงนะครับแต่เราก็มีเครื่องมือพิเศษนะครับก็เป็นในการที่จะช่วยให้เราจบงานได้ไวนะครับมีเครื่องมือดีต้องมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วใช่ไหมใช่ครับตอบเองอีกแล้วโอเคตอนนี้ผมก็ วัดนี่ละอาจจะมีวัดคอย solenoid มันเนาะก็ตัวนี้ก็ง่ายเลยก็เป็นตัวนะครับBK 2Q พวกนี้โอเค ก็ ด้านนี้ก็คือเหมือนเดิม Capacitance เนาะด้านนี้ก็คือ capacitance เนาะโอเคอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่า Q Quality นะครับโอเคนะครับก็อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับกด test อีกทีสิ ครับ อีกทีหนึ่งเอ้าไม่ผ่านนะเดี๋ยวทำมาแก้ไขดีกว่ายิ่งเราขันคอย solenoid เข้าไปนะค่านี่ก็จะเปลี่ยนนะครับเราต้องมีสเปคนะครับที่จะขันคอยเนี่ยให้ค่าความต้านทานและค่า capacitance น่ะให้อยู่ในเกณฑ์ให้อยู่ใน range นะครับผมโอเคนะตอนนี้มันไม่ผ่านนะครับผมโอเคเราขอรออีกทีนึง โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ค่าที่นะครับที่โอเคเหมาะสมแล้วก็ result เนี่ยคือผ่าน pass คือผ่านนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาขึ้นแท่นอีกทีนึงนะครับขึ้นอีกทีนึง โอเคนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวทำการแก้ไขนะครับค่าฉีดค่า max ก็ได้อยู่แต่ค่านี้ไม่ได้ emission กับ LLV โอเคเดี๋ยวทำการแก้ไขแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับผม โอเคตอนนี้เราทำนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองเอาไปดูปั๊มโยกดูซิว่าจะฉีดหรือเปล่านะครับว่าจะฉีดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ใช้เครื่องตัวของ PC 3000 ของ PC AUTO TECH เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ ก็เข้าไปที่ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชัน Piezo นะครับ Piezo แล้วก็ค่า W ค่า PC ประมาณนี้ดูรอบเดินเบาก่อนนะครับ ตอนนี้รั่วไหมซ่อมเสร็จแล้วรั่วไหมค่อยเก็บแรงดันอยู่โอเคเดี๋ยวเราลองปล่อยดูซิ ปล่อยไฟดูซิ ดูซิกดแรงๆเลยออกไหมฉีดออกไหม โอ้ออกครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราขึ้นแท่นใหญ่ดีกว่าดู แท่นใหญ่ดีกว่าโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการดูนี้ตัวนี้ก็เป็นเปโซในบีโก้แชมป์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ตรวจสอบตรวจเช็คดูว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นนะตัวนี้ 4JJ3 ละข้างในหัวฉีด All New 3000 2020 นะครับผมโอเคนะครับ PC AUTO TECH THAILAND นะครับต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามรับชมและเลือกซื้อสินค้าของเรามาโดยตลอดนะครับผม มีเครื่องมือดีนะครับมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม